สวัสดีครับ หลังจากที่เราติดตั้งนะครับในช่วงกลางวันนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมในกลางคืนนะครับ เราก็ลองใช้ระบบไฟนะครับของบ้านพี่เขานะครับผม นะครับ ในส่วนของบ้านพี่ก็จะไม่มีไฟฟ้าเข้ามาเลยนะครับ ผมก็จะเป็นการผลิตไฟฟ้าใช้เอง 100% เลยนะครับ จากระบบโซล่าร์เซลล์ที่เราติดตั้งนะครับผม ก็ระบบนะครับก็สามารถใช้งานได้ดีนะครับผม ก็พรุ่งนี้เช้านะครับ ก็จะเหลือแต่การ test ระบบนะครับ การใช้งานกับแอร์นะครับ แล้วก็ ระบบการชาร์จนะครับผม นะครับในอันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศในช่วงกลางคืนนะครับ เราก็เก็บบรรยากาศในช่วงกลางคืนมาฝากให้นะครับ แล้วก็ทำรีวิวไว้ให้ดูด้วยนะครับผม ก็ติดตามรับชมนะครับ ดูในคลิปของเรานะครับ ที่ถ่ายในช่วงกลางคืนนะครับผม แล้วก็พรุ่งนี้จะมีคลิปที่เป็นตอนกลางวันนะครับ ฉบับเต็มให้ดูอีกทีหนึงนะครับ ติดตามดูในคลิปนะครับผม
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็พบกันช่วงกลางคืนนะครับผมนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็วันนี้เราก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับผมบ้านพี่ชนาภานะครับผม นะครับก็อยู่ที่อำเภอสูงเนินนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับผม ก็นะครับเรามาติดตั้งตั้งแต่เมื่อวานนะครับผมวันนี้นะครับเราก็ติดแผงนะครับตั้งแต่เช้านะครับผม ระบบเราก็ได้รันอยู่ในช่วงประมาณสัก3 โมงเย็นนะครับผมนะครับหลังจากที่เรา ได้ติดตั้งนะครับระบบ ให้กับบ้านหลังนี้เสร็จนะครับผมนะครับ ที่บ้านของพี่เขานะครับผมก็จะเป็นบ้านที่ไม่มีไฟฟ้าเลยนะครับผมก็ตามคลิปแรกที่เรา ได้รีวิวให้ดูนะครับผม ก็ที่บ้านหลังนี้นะครับผมก็จะ ใช้นะครับระบบโซล่าร์เซลล์ 100% นะครับแบบพึ่งพาตัวเองเลยนะครับผมไม่มีการไฟฟ้าเข้ามาข้างในนี้เลยนะครับผมในระบบเลยนะครับ แล้วก็ ในส่วนพื้นที่ของสวนนะครับของพี่เขานะครับก็ประมาณ 20 ไร่นะครับที่ อยู่ตรงนี้นะครับผมนะครับ นี่ครับบรรยากาศก็จะเป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ วันนี้นะครับเมื่อคืนเราก็นอนกันที่นี่หนึ่งคืนแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นคืนที่2ของเรานะครับที่นอนที่นี่นะครับผมนะครับวันนี้ก็ติดตั้งนะครับระบบโซลาร์เซลล์เรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับแผงที่เราติดไว้นะครับก็จะอยู่ข้างบนนะครับผมก็จะเป็น 455 วัตต์นะครับจำนวน 12 แผงนะครับผม ก็จะเป็นแผงของ JA Solar นะครับเป็น tier 1นะครับผมนะครับ ก็วันนี้เราก็นอนที่นี่อีกหนึ่งคืนครับพรุ่งนี้นะครับเราก็จะเช็คระบบนะครับ ตอนช่วงเช้านะครับระบบการชาร์จนะครับแล้วก็ เราน่าจะได้กลับประมาณช่วงก่อนเที่ยงนะครับผมนะครับก็จะลองระบบให้พี่เขาก่อนนะครับ วันนี้นะครับสิ่งที่ เรามาติดนะครับระบบ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับผมนะครับก็มาพร้อมกับทีมงานของช่างแอร์ด้วยนะครับช่างแอร์ก็มาติดตั้งแอร์ให้พี่เขาด้วยนะครับ ก็บ้านหลังนี้ก็จะมีแอร์นะครับ2เครื่องนะครับผมที่เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับผม แต่ว่าตอนกลางคืนนี้เราจะไม่ได้เปิดแล้วนะครับเมื่อกี้เราลองกันไปรอบนะครับหลังจากที่เราติดระบบเสร็จนะครับ นี่ครับก็จะเป็นแอร์ LG นะครับ2เครื่องนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมก็จะลองนะครับจะขอลองแอร์ด้วยแล้วก็จะรีวิวให้ดูด้วยนะครับผมนะครับทั้ง2เครื่องเลยนะครับผมเพราะว่าวันนี้นะครับระบบ ของเราเนี่ย ชาร์จมายังไม่เต็มนะครับเพราะว่าเราเพิ่งทำเสร็จตอนประมาณบ่าย 3นะครับแทบจะไม่ได้ชาร์จเลยนะครับผม แล้วก็ใช้ลองแอร์ไปครับก็แบตก็หมดลงไปเยอะอยู่นะครับผม เพราะว่าแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ใหม่นะครับเราไม่ได้ชาร์จมานะครับเนาะ นี่ครับก็ วันนี้ครับก็น้องๆก็นอนที่นี่เหมือนเดิมนะครับผมกางเต็นท์นอนกันนะครับเมื่อคืนเราก็กางเต็นท์นอนที่นี่นะครับผม แต่ตอนนี้ครับเรามีไฟนะครับแสงสว่างใช้ได้สบายแล้วนะครับเพราะว่าบ้านพี่นะครับเขาก็เดินไฟไปเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็ มาติด ระบบโซล่าร์เซลล์ของเราแล้วก็เอามา cover นะครับระบบไฟของบ้านพี่เขานะครับก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับผม นี่ครับก็เจ้าตะมุตะมิครับเหมือนเดิมนะครับผม เจ้าตะมุตะมิก็มานะครับงานนี้นะครับเจ้าไอเดีย กลางคืนก็พักผ่อนครับหลับรถไฟฟ้านะครับ นี่ครับก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า ตอนนี้ระบบนะครับที่ทำงานอยู่นะครับ ในช่วงกลางคืนนะครับก็จะเป็น โหลดยังไม่ค่อยเยอะนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับโหลดจะเยอะเลยนะครับผม ก็ให้ดูในช่วงกลางคืนนะครับระบบที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับผม นะครับ นี่ครับระบบเรานะครับก็จะมีนะครับทั้งหมดนี่เลยครับเริ่มจากแบตเตอรี่นะครับผมแบตเตอรี่ที่เป็น51.2 โวลต์นะครับ10 กิโลวัตต์นะครับผม200 แอมป์นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นลิเธียมฟอสเฟตนะครับผม ตอนนี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกครับว่า ไม่ค่อยได้ชาร์จไว้นะครับตอนนี้เหลือ3ขีดนะปกตินี้ชาร์จเต็มจะต้องเต็ม6ขีดนะครับผม นะครับตอนนี้ก็เปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนะครับตอนนี้นะครับ นี่ครับเหลือ 45% นะครับผมเห็นไหมครับ ถ้าแบตเตอรี่ที่มานะครับก็คือมาจาก standard โรงงานก็จะอยู่ที่200กับ4แอมป์นะครับผมแล้วก็ ตอนนี้เรามีอยู่แค่91นะครับ91แอมป์นะครับผมถ้าชาร์จเต็มถึงจะขึ้นไปถึง204แอมป์นะครับผม ตอนนี้นะครับ cycle ครับใช้เป็น1 cycle แล้วนะครับผม นี่ครับก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับผม ที่เป็นลิเธียมฟอสเฟตนะครับตัวนี้ไม่ติดไฟนะครับผมก็สามารถติดตั้งได้ครับ นี่ครับระบบตอนกลางคืนที่เราให้ดูนะครับผม ส่วนนี้นะครับก็จะเป็นตู้ combiner นะครับผม iPower นะครับผมตัวนี้นะครับก็จะเป็นเราแยกนะครับตู้ PV นะครับก็จะมีตู้ PV นะครับ แล้วก็จะมีตู้ AC นะครับที่เราแยกไปนะครับมี ATS นะครับผม ในระบบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตู้ที่ป้องกันนะครับฝั่งแผงนะครับแล้วก็ฝั่งแบตเตอรี่นะครับที่เรามีเบรกเกอร์ใหญ่นะครับคุม แบตเตอรี่นะครับแล้วก็มี ไฟที่มาจากแผงนะครับเราก็จะผ่าน ฟิวส์นะครับผ่าน surge นะครับป้องกันนะครับแล้วก็มีเบรกเกอร์นะครับผม นะครับตัวนี้เราก็ใส่ เป็นตู้ใส่ให้สวยงามเลยนะครับผมนะครับ นี่ครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับของ โซลาเทคนะครับผมนะครับตัวนี้ก็จะเป็น on off grid นะครับผมนี่ครับ ก็สามารถนะครับจะทำเป็น off grid hybrid ก็ได้นะครับ อย่างเช่นบ้านหลังนี้นะครับของพี่ชนาภานะครับ ก็จะเป็น off grid นะครับ ก็คือพูดง่ายๆไม่มีไฟหลวงเข้ามาร่วมเลยนะครับผม บ้านหลังนี้ก็จะเป็น พลังงานที่เป็นพลังงานโซลาร์เซลล์ 100%เลยนะครับผมไม่ได้มีไฟจากการไฟฟ้าเข้ามาเลยนะครับผม นี่ครับก็จะเป็น นี่ครับหน้าตาอินเวอร์เตอร์ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะครับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็จะเป็น 5.5 กิโลวัตต์นะครับผม รองรับโหลดได้ที่ 5,500 วัตต์นะครับผม นะครับถัดมานะครับก็จะเป็นตู้ AC นะครับผมตู้ AC ของเรานะครับมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี ชุด AC in นะครับ ก็คือชุดนี้เราจะไว้ต่อถ้ามีในกรณีที่มีการไฟฟ้าเข้ามานะครับ หรือว่าเครื่องปั่นไฟนะครับ ชุดนี้ก็จะสามารถใช้งานได้ร่วมกับ ระบบโซลาร์เซลล์ของเราได้นะครับผมนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นชุด AC out นะครับผมเราก็จะมีนะครับชิโนนะครับเพื่อ limit กระแสนะครับ ให้บ้านหลังนี้ ผมตั้งไว้ไม่ให้เกิน 15 แอมป์นะครับผมก็ประมาณ 4,000 วัตต์นะครับ ไม่ให้เกินนี้นะครับผม ก็เพราะว่าพี่เขาต้องการที่จะใช้แค่ จุดประสงค์หลักๆนะครับ ก็จะมีแอร์2เครื่องนะครับเนาะแล้วก็มีทีวีพัดลมนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์อะไรนะครับผมนะครับนิดหน่อยนะครับตัวนี้ก็จะเป็น คอน sumer นะครับ ที่เขาเดินไว้ก่อนแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีนะครับมี main นะครับผมแล้วก็มี ลูกย่อยนะครับ อันนี้ไปคุมแอร์นะครับแอร์เครื่องที่1เครื่องที่2เครื่องทำน้ำอุ่นนี่ ผมไม่ให้ใช้นะเพราะว่า พี่เขาต่อไว้นะครับ แต่ว่า ผมไม่ให้ใช้เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ในระบบ 5 กิโลวัตต์นะครับ มันน้อยเกินไปนะครับผม แล้วก็จะมีปลั๊กนะครับ แล้วก็มีแสงสว่างนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นการเดินไฟของพี่เขานะครับ เป็น ช่างไฟที่เขาทางพี่เขาเตรียมมานะครับ ผมก็เดินนะครับ ส่วนนี้ครับตู้สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น ATS นะครับ ผมสลับไฟนะครับผมในกรณีนะครับที่ไฟของโซลาร์เซลล์เราดับนะครับ แล้วเราต่อของการไฟฟ้าไว้นะครับ เราก็ตัว ATS เนี่ยก็จะสลับไปที่การไฟฟ้านะครับ แล้วก็ใช้งานนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ต่อการไฟฟ้าไว้นะครับ ผม ก็สามารถไม่ต้องต่อการไฟฟ้าได้นะครับ ต่อ2คู่นี้นะครับ ก็เป็นเครื่องปั่นไฟก็ได้นะครับ ผม ก็จะทำให้ระบบเรามีความเสถียรนะครับ ถ้าเวลาไฟดับนะครับ ไฟจากระบบโซลาร์เซลล์เราดับนะครับ แต่ เราก็ยังสามารถใช้ไฟนะครับ จากเครื่องปั่นไฟหรือการไฟฟ้านะครับ ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับผม อันนี้เป็นระบบโดยรวมที่เราติดตั้งนะครับ ผมชุดนี้นะครับผม นี่ครับ ก็งานสวยสวยงามนะครับ เหมือนที่พวกเราทำกันเหมือนทุกครั้งนะครับผมนะครับ ท่อ E นะครับ เดินท่อ E ลงมา เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับจะรีวิวตอนกลางวันให้เห็นชัดเจนเลยนะครับ ผมให้เห็นหมดเลยนะครับ ผมว่าระบบที่เราทำเนี่ยเป็นแบบไหนบ้างนะครับเนาะ แล้วก็ใส่แผงยังไงบ้างนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูในช่วงกลางวันนะครับ ผม จะได้เห็นชัดๆนะครับ เพราะว่าอันนี้ให้ดูรีวิวเป็นในส่วนของกลางคืนกลางคืนครับกลางคืน <laughs> โอเค ครับก็ต้องขอขอบคุณพี่นะครับพี่ชนาภานะครับที่มั่นใจนะครับให้ร้านเรามาติดตั้งระบบนะครับโซลาร์เซลล์ให้นะครับผม เราก็เดินทางมาจากเชียงใหม่เลยนะครับผมเพื่อมาติดตั้งให้พี่เขาเลยนะครับผม นะครับก็ของพี่เขาก็จะมีนะครับ มีระบบเก่าที่พี่เขาติดไว้นะครับใช้3แผงนะครับผมก็ จะใช้ควบคุมห้องน้ำแล้วก็ห้องครัวแล้วก็มีตรงนี้ ที่พี่เขาจะทำเป็นคล้ายๆโรงสีข้าวนะครับตรงนั้นนะครับผม นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่เขามากนะครับที่มั่นใจทางทีมงานร้านเรานะครับตอนนี้บ้านหลังนี้นะครับก็สว่าง ด้วยไฟระบบโซลาร์เซลล์นะครับก็คือพลังงานสะอาดนะครับ 100% นะครับผมไม่มี การไฟฟ้าเข้ามาเลยนะครับผมตรงนี้นะครับ ก็เป็นรีวิวช่วงกลางคืนนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเราก็จะพา ดูนะครับเปิดแอร์นะครับ test ระบบแอร์แล้วก็ test load นะครับหลายๆอย่างนะเพราะว่า พรุ่งนี้จะให้แผงเนี่ยชาร์จเข้าระบบก่อนนะครับแล้วก็เราก็จะ เริ่มเปิด load นะครับลองดูหลายๆอย่างจะลองเชื่อมนะครับลองตัดนะครับผม นะครับท่านใดนะครับสนใจนะครับอยากติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์นะครับ จากทางร้านเรานะครับร้านเราก็ ยินดีนะครับติดตั้งให้นะครับผมไปได้ทั่วประเทศนะครับผมถ้าอยากให้เราไปติดนะครับ <laughs> ก็จะมีทุกระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ on grid นะครับระบบ on grid เราก็มีนะครับระบบ off grid นะครับ off grid ก็เหมือนที่นี่นะครับแต่ตัวเนี้ยของพี่เขาจะเป็นพิเศษหน่อยก็คือจะเป็น on off grid นะครับถ้ามีไฟฟ้าหลวงเข้ามาเนี่ยก็สามารถทำเป็น on grid ด้วยก็ได้นะครับสามารถลดค่าไฟได้ด้วยนะครับหรือถ้าเรา อยากเอาไฟฟ้าหลวงมาใช้ร่วมนะครับก็เอามารอไว้เฉยๆก็ได้ครับเป็นไฟสำรองก็ได้หรือว่าจะเอามาใช้ร่วมกันเลยก็ได้นะครับ ระบบเราทำไว้ support ไว้ให้หมดเลยนะครับเพื่อลูกค้านะครับใช้จะได้ตอบโจทย์นะครับผม นะครับก็วันนี้นะครับเราก็ เสร็จสิ้นภารกิจของเราแล้วนะครับพรุ่งนี้นะครับเราก็คงจะเดินทางกลับภาคเหนือของเรานะครับในช่วง บ่ายๆนะครับผม น้องๆนะครับก็วันนี้ก็นอนเต็นท์กันครับผม พี่เจ้าของบ้านบอกว่าเข้าไปนอนในข้างในก็ได้นะครับแต่ไม่เป็นไรครับเรานอนเต็นท์อยู่แล้วครับ3หลังครับ3หลังที่เรา กางไว้นะครับผม ก็นะครับผมก็ขอฝากร้านนะครับไอเดียโซล่าเซลล์ของเราด้วยนะครับผมนะครับก็จะพยายามนะครับเอาคลิปนะครับ การติดตั้งนะครับแล้วก็ เอารูปแบบนะครับพยายามที่จะทำรูปแบบ ของการติดตั้งโซล่าเซลล์ในรูปแบบใหม่ๆนะครับนำเสนอนะครับผมเพื่อจะได้ทำให้ระบบโซล่าเซลล์ที่เราได้ใช้กันเนี่ยมีความเสถียรนะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันเราได้จริงๆเลยนะครับผม นี่ครับงานของเรานะครับรับรองได้ว่า มีมาตรฐานนะครับแล้วก็สวยงามด้วยนะครับนี่ครับแต่ละตู้นะครับที่เรา ทำเนี่ยคือเรา ตั้งใจนะครับในการทำเลยนะครับผม นะครับ ระบบนะครับที่เราเดินไว้นะครับผม ระบบที่เราเดินไว้เนี่ยมีความมาตรฐานสูงเลยนะครับสาย ground นะครับของเราก็ครบนะครับแล้วก็เป็นท่อ EMT นะครับ เป็นรางไวเวนะครับผม ถ้าดูในรูปเนี่ยอาจจะเหมือนดูเล็กนะครับแต่ว่า ถ้าดูมาดูของจริงเนี่ยระบบค่อนข้างจะใหญ่นะครับอันนี้ห้องประมาณ3 เมตรกว่านะครับที่เราเห็นอยู่นะครับ ก็ใช้ร่วมเต็มพื้นที่เลยนะครับเต็มเลยครับแทบไม่เหลือเลย นะครับผม นะครับก็ วันนี้นะครับก็ให้ดูระบบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเราจะรีวิวให้ดูฉบับเต็มเลยครับผมพรุ่งนี้ก่อนกลับนะครับเราจะรีวิวนะครับ ให้เห็นหมดเลยว่าที่บ้านพี่เขานะครับ ถ้าเปิดหมดนะครับจะใช้โหลดประมาณเท่าไหร่นะครับผม นะครับของพี่เขาก็เดินไฟไว้นะครับก็จะเป็น ในส่วนที่พี่เขาเดินไฟไว้นะครับผม เราก็แค่มาติดระบบโซล่าไว้นะครับส่วนพี่เขาทำรองรับไว้หมดเลยนะครับผมก็ถือว่าโอเคเลยครับ พี่ทำได้พี่เขาเตรียมงานได้ดีมากเลยนะครับ ก็ขอนะครับฝากร้านของเราด้วยนะครับผมแล้วก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อติดตามนะครับงาน ติดตั้งจากทางร้านเรานะครับหรือว่าท่านใดนะครับอยากจะ ปรึกษานะครับเกี่ยวกับระบบโซล่าร์เซลล์นะครับก็โทรมาถามเราได้นะครับผมนะครับเราก็มีทางร้านเราก็มีอุปกรณ์นะครับโซล่าร์เซลล์จำหน่ายหมดทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ ติดตั้งหรือว่าจะเป็นแผงโซล่าร์เซลล์หรือจะเป็นอินเวอร์เตอร์หรือจะเป็นแบตเตอรี่นะครับเราก็มีขายหมดเลยนะครับผม นะครับถ้าใครสนใจนะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผม ถ้าผมอยู่หน้างานนะครับก็สามารถติดต่อน้องส้มได้เลยนะครับน้องส้มก็จะประจำอยู่ที่ร้านสาขาลำพูนนะครับ ก็เบอร์โทรน้องส้มนะครับก็061นะครับ239 9929นะครับเบอร์น้องส้มนะครับเบอร์ผมนะครับก็082นะครับ888 2738นะครับผมก๊อฟร้านไอเดียโซล่าเซลล์นะครับผม นะครับวันนี้ก็ขอฝากผลงานการติดตั้งนะครับระบบไฮบริด on off grid นะครับผมตัวนี้นะครับ ก็ จะใช้เป็น off grid ก็ได้นะครับจะใช้เป็น on grid ก็ได้นะครับแต่ว่าที่นี่นะครับสำหรับพี่เขานะครับเขาบอกเลยว่าจุดประสงค์ของพี่เขาชัดเจนนะครับก็คือจะไม่ใช้ไฟหลวงเลยนะครับก็จะใช้เป็นไฟระบบโซลาร์เซลล์ 100% เลยนะครับผม นะครับก็ นะครับ ท่านใดสนใจนะครับอยากจะทำบ้านสวนอย่างนี้นะครับหรือว่าอยากจะ เขาเรียกอะไร อยากจะลองสัมผัสระบบโซลาร์เซลล์นะครับก็อย่างที่ผมบอกครับมีตั้งแต่ชุดเล็กๆนะครับอย่างเมื่อเช้าเรารีวิวไปก็มีชุดนอนนาที่เราพกมานะครับชุดนั้นก็จะเป็นชุด อินเวอร์เตอร์ 1,500 วัตต์นะครับส่วนแบตเตอรี่เนี่ยจะอยู่ที่ ประมาณ 3,000 วัตต์นะครับผมก็คือ3 กิโลวัตต์ประมาณนั้นนะครับผมนะครับ ก็ลองนะครับลองดูนะครับว่า อย่างเราเนี่ยเรามีงบประมาณอยู่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ต้องการใช้กับอะไรบ้างนะครับผมแต่อย่างที่ผมบอกเลยนะครับว่า ถ้าใช้กับโหลดที่เครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะนะครับระบบเราต้องใหญ่ครับค่าใช้จ่ายสูงแน่นอนนะครับ ก็ต้องแลกกันนะครับ ถ้าสมมติว่าเราจะใช้โหลดเยอะนะครับ แต่เราติดระบบเล็ก แล้วเราจะไปใช้โหลดเยอะมันไม่ได้นะครับ มันใช้ไม่ได้จริงหรอกครับ แล้วก็อีกอย่างจะทำให้ระบบเราเสียหายด้วยนะครับ เอาอินเวอร์เตอร์ที่มีขนาดเล็กกว่านะครับ ไปขับโหลดที่หนัก ต่อเนื่องนะครับ เยอะๆนะครับ มันก็ทำให้ ระบบเราเสียหายนะครับผมติดไปก็ เสียเงินด้วยนะครับ แล้วก็ ทำไงทำให้มันแบบเหมือนกับไม่ได้ใช้งานได้จริงด้วยเนาะ ครับผมก็ขอฝากไว้นะครับผมสำหรับร้านไอเดียโซล่าเซลล์แล้วก็บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ ที่สวนของพี่เขานะครับ พรุ่งนี้ครับเดี๋ยวเรารีวิวให้ดูนะครับ เป็น ตอน เช้าๆนะครับ ประมาณสัก 10 โมงอะไรเงี้ยครับเริ่มชาร์จระบบครับผมพรุ่งนี้เราก็จะขับนี่ครับเจ้าไอเดียกับ แล้วก็เจ้าตะมุตมินะครับกลับเชียงใหม่กันนะครับผม นะครับ ก็วันนี้นะครับ ก็ขอจบการรีวิวนะครับ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็พบกันอีกทีพรุ่งนี้นะครับ คลิป เวอร์ชันเต็มนะครับสำหรับบ้านสวนพึ่งพาตัวเอง 100%นะครับ จังหวัด นครราชสีมานะครับผม อำเภอสูงเนินนะครับ ผมบ้านพี่ชนาภานะครับ ผมก็ขอบคุณพี่เขาด้วยนะครับ ที่มั่นใจนะครับ ให้ร้านเรามาติดตั้งระบบให้นะครับผม นะครับ พบกันอีกทีคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ